สวัสดีครับ FC โอ้ FC มาหาปลา วันอาทิตย์ FC พี่น้อง อากาศบ่เป็นใจเลยพี่น้องเอ้ย มืดพายุเข้าเสย จักสิหมานบ่หมานมื้อนี้ แต่ว่า ย่านแห้วอยู่ 100% <laughs> มาลองเบิง ไปเช็คน้ำมากะบ่ใสพี่น้องเอ้ยน้ำโขงคุณ ตั้งใจไปดำน้ำพุ่นแหละ โอ้น้ำโขงคุณขนาด ก็เลยมารอหายิงปลาหนองหนองก็ยังคุณอีกพี่น้องเอ้ย คุณแตกคุณเขา ดำก็บ่เห็นโตโอ้ ก็เลยรอหายิงปลาพี่น้องเบิ่งหมายเด้อหมายหนอง ครับหนอง ครับผม หนองเก่าไว้ละโอ้คุณ นี่แหละครับมีโครงการเห็ดทางนี่แหละโอ้เพิ่นมาพอดีไปซ่อนไปอย่างมาเนาะเนี่ยถมที่ถมอย่างพี่น้องเอ้ย น้ำเลยคุณ <laughs> เหี่ยวเทเนาะมื้อนี้เนาะหมานบ่ครับหมานบ่ ออกกล้องออกกล้อง หมานอยู่ ไปซ่อนมา ได้กินอยู่เพิ่นว่า เนี่ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดทางข้ามมานี่ โอ้ฝ่าน้าเพิ่นใส่มองอยู่ เหี่ยวว่ามันเนี่ยไปลองก่อนพี่น้อง เอา พี่น้อง จักสิเหี่ยวหรือจักสิหมานไปลุ้นกันนะพี่น้องเด้อ โอ้ ฟ้าก็ปิดแล้วพี่น้องไอ้พูดอะ มืดอื้อคือโอ้ยบาดเนี่ยอีพ่อเอ้ยตะเวนอยู่ไหนเนาะพระอาทิตย์เอ้ย แดดกระบ่มีบาดเนี่ยเอาพี่น้อง ใส่ดวงอย่างเดียวแล้วพี่น้องเอ้ยจักหมานหมานไปติดตามกันโอ้ย ไปเลยครับผมงานเข้าแล้ว นะ <laughs> ไล่ปลาแล้วพี่น้องเอาไปน้องติดตามกัน <laughs> ไล่ปลาแล้วเอาไปแค่นี้แหละ พี่น้องถือบ่ละ โอ้ถือโดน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 แล้วพี่น้องโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โห โอ้ยโอ้ยโดนครับโดนโดน โอ้ยแบบเนี้ย เด้ออย่าก่ออย่างเด้ออย่าก่ออย่างเด้อ โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้ติดต้นบัวพี่น้องเอ้ย งานเข้าแล้ว โอ้พี่น้องแน่นขนาด แน่นตึ๊บเลยบาทเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ติดกอบัวเต็มตีนเลย บาดโถ เรียบร้อยพี่น้อง หลุดยังโอ้หลุดแล้วพี่น้องหลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้เดี๋ยวผมก่อน อยู่ไหนนะ โอ้ติดคือเก่า โอ้ พี่น้องหมีภูหลวงยิงจากพุ่นละ พูดว่าประมาณจาก30 เมตรได้อยู่วะ พี่น้องไปมาแล้วพี่น้อง นี่โอ้ยโอ้ยเกือบบ่ได้กินเนาะ อีพอ โอ้ตัวสวย พี่น้อง โอ้ เกือบรอดพี่น้องเอ้ย ตัวงามเลยครับผม โอ้ ใส่โลอยู่วะ เกือบบ่ได้กิน ไปพี่น้อง ครับ FC โอ้ เกือบเหี่ยว พี่น้องเอ้ย ได้แต้มเดียว ท้องฟ้าก็บ่เป็นใจฟ้าบ่เปิด โอ้ยเหมือนพายุเข้า ตั้งใจมาดำพี่น้องเอ้ยบ่ได้ดำ น้ำขุ่น ดูผลงานพี่น้องเป็นผลงานเด้อผลงาน ผลงานก็แต้มเดียวนี่ละโอ้ย ก็ฝ่ามืออยู่เกือบเหี่ยว โอ้ย เกือบเหี่ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ตั้งใจมาดำ น้ำของก็บ่ใส โอ้ยนี่เป็นไหม หนองหังเฮิงพี่น้อง ตาดำขนาด เป็นตาหมุดหมุดดำ หนองสาลายเนี่ย แต่น้ำยังขุ่นอยู่พระเจ้าเห็ด โอ้พี่น้องเห็ดสะพานพี่น้อง น้ำเลยขุ่น ปกติน้ำใสเฮดดี้นะพี่น้องแถวนี้แหละ น้ำจะใส ท้องฟ้าก็โอ้ย สร้างมืดเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เอา ลำลาไปพี่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียวหมานตัวเดียวนี่แหละ คลิปหน้าก็พอดไมเดอร์ โอ้สวัสดีครับผม